สำหรับเรื่อง Happy SME วันนี้เราก็มาคุยเรื่องของคนเนาะหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเรื่องคนทำงานยังไง ในเรื่องของคนเนี่ยผมว่าปัจจัยการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมันก็คงทำให้คนเจอปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน ซึ่งในนี้ก็ตอบโจทย์เยอะแยะไปหมดเลยเนาะแต่อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากคือเรื่องการทำงานกับคนวัยอื่น เรียกว่าเพื่อนต่างวัยหรือแม้กระทั่งวันนี้เรามีคนที่มากกว่าคนไทยแล้วมาอยู่กับเราครับเรื่องพวกนี้ทั้งหมดนี่ฮะเป็นสิ่งที่ SME ใกล้ชิดมากขึ้น เนื่องจากเรามีคนน้อยใช่ไหมฮะเรามีโอกาสจะสัมผัสเขาเรียกความหลากหลายหรือความเปลี่ยนแปลงได้เร็วกว่าองค์กรขนาดใหญ่ ตรงนี้ครับผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยทำให้ทุกท่านนะโดยว่าท่านผู้อ่านเนาะได้เรียนรู้วิธีการเรียนรู้แบบใหม่นะที่ผมว่าน่าสนใจมากในเรื่อง QR code ในเรื่องการไปดูผ่านสื่อวิดีโอรวมทั้งการที่หนังสือตัวนี้ทำเป็นเหมือนเส้นทางในการเดินทางของความรู้นะครับรวมทั้งเนื้อหาต่างๆที่เราจัดสรรมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านมหาศาลเลย ก็เชื่อว่าเรื่อง Happy SME กับคนมีความสุขเนี่ยวันนี้ต้องไปด้วยกันแหละ แล้วที่สำคัญวันนี้ก็คือว่าอยากให้ SME ทุก SME กลับมาใส่ใจเรื่องคนอย่างจริงจังมากขึ้น และผมเชื่อว่าองค์ความรู้ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าสสสนะที่ช่วยกันวันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ประเทศไทยนะเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ SME ก็มีความเข้มแข็ง มีความสามารถในการแข่งขัน ผมเชื่อว่ามนุษย์งานมีสุขกับ Happy SME ซึ่งเป็นหนังสือเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่หนังสือที่เหมือนหนังสืออื่นทั่วไปนะครับ เป็นหนังสือที่เราเรียกว่าหนังสือพูดได้ เรารวบรวมความรู้นะฮะที่เป็น วิดีทัศน์ นะครับ หรือภาพที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยมาให้ท่าน ผู้อ่านทุกท่านได้สัมผัส นะฮะเมื่อใช้เทคโนโลยีนะ QR code ในการที่เราจะสามารถรู้ว่าในเรื่องราวนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะเป็นภาพเคลื่อนไหว ซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าเป็นสิ่งใหม่นะครับที่จะช่วยทำให้การเรียนรู้ของเราง่ายขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของ SME นะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมีประเด็นนะครับเรื่องราวหรือว่าความสุขแบบไหนกันบ้าง ซึ่งสุดท้ายนี้เนี่ยฮะผมเชื่อว่า ด้วย ว่าเขาเรียกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปกับความรู้ที่เรามีวันนี้ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลง หนังสือเล่มนี้จะช่วยตอบโจทย์นะฮะให้ทุกท่านสามารถจะเอาไปปรับใช้ในการดำเนินงานแล้วก็การใช้ชีวิต แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จขององค์กร และทุกคนในองค์กรมีความสุขอย่างแท้จริงได้ครับขอบคุณครับ